สวัสดีค่ะ กลับมายามค่ำนะคะคืนนี้นะคะเรามากินอาหารบุฟเฟ่ต์กันนะคะที่เราก็มีบุฟเฟ่ต์นะคะณหลวงพระบางนะคะก็คือเราจะตักเยอะแค่ไหนก็ได้ค่ะภายในหนึ่งถ้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็รับไปแหลกให้หมดนะคะ <coughs> ถ้าหาว่าไม่หมดก็ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> นะคะ
บุฟเฟ่มังสวิรัติครับ
ใช่บุฟเฟ่มังสวิรัติแต่ว่าเราสามารถทานให้อุ่นได้นะคะก็คือให้เขาไปอุ่นอีกทีนึงนะคะให้เขาทำให้เราอีกทีนึงนะคะแต่ตอนนี้คือ หมวยรับไปเยอะแล้วค่ะกินไปเยอะแล้วก็เลยเหลือกระติดหนึ่งนะคะ นี่นะคะทางร้านนะคะ ลูกค้าค่อนข้างหนาแน่นค่ะเพราะว่าลูกค้าเขาจะแบบว่ามาอุดหนุน ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าหน้าร้านมีอะไรบ้างนะคะ ดูร้านข้างๆได้ค่ะใกล้เคียงกันเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ราคาอยู่ที่ 15,000 กีบนะคะเป็นบุฟเฟ่นะคะหยิบได้เลยเต็มที่นะคะในหนึ่งถ้วยนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเรามาถึงนี่ค่ะขอนำเสนอ
เบยลาวเบยลาว
เบยลาวค่ะหรือเบียร์ลาวนั่นเองนะคะเราต้องกินนะคะแต่ว่าเผอิญว่าหมวยเป็นคนรักสุขภาพค่ะกินโค้กค่ะ <laughs> พวกทำลายสุขภาพนี่ค่ะดูหน้าไว้ค่ะหน้าไว้ค่ะดูค่ะนี่ด้วยค่ะมือถ่ายวิดีโอค่ะนี่ค่ะ ชนแก้ว
เบยลาว
โอเคครับ ยังไงก็ เดี๋ยววันนี้ขอจบทริปเพียงเท่านี้นะคะคืนนี้เดี๋ยวขอเดินเที่ยวต่อด้วยตลาดมืดนะคะแต่กินก่อนกินก่อนให้อิ่มก่อนนะสำหรับวันนี้ทุกคนเราบ๊ายบาย โอเค